สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านของเบนเทพบอลกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นพรีวิวก่อนเกม ทีมรักทีมชอบเบอร์หนึ่งในดวงใจของเบนเทพบอลอย่างสิงห์บูเชลซี จะบุกไปเยือนถิ่นแอนฟิลด์หลังจากที่พักเบรกทีมชาติฟีฟ่าเดย์กลับมา คลิปนี้นะครับจะเป็นพรีวิวก่อนเกมความพร้อมบวกกับคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงของทั้งสองทีม ก่อนที่จะมารับฟังรับชมนะครับพรีวิวก่อนเกมในคลิปนี้ ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับอ่ะไม่รอช้ากันก่อนเลยดีกว่านะครับสำหรับพรีวิวก่อนเกมวันนี้ทีมรักทีมชอบเบอร์หนึ่งในดวงใจของเบนเดบอลอย่างเชลซีจะมาพรีวิวก่อนเกม หลังจากที่พักเบรกทีมชาติกลับมาฟีฟ่าเดย์กลับมาเป็นบิ๊กแมตช์นะครับเป็นแมตช์ที่สำคัญทั้งลิเวอร์พูลและก็เชลซีเลยก็ว่าได้ มาดูตารางคะแนนตอนนี้กันก่อนเลยดีกว่านะครับสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นะครับผมโอ้โหฟาดฟันนะครับสู้กันแบบดุเดือดเผ็ดมันมา เจ็ด เกม ตอนนี้นะครับตารางคะแนนเป็นทางลิเวอร์พูลนะครับนำเป็นจ่าฝูงมีอยู่ สิบแปด คะแนนนะครับแข่งมา เจ็ด นัดชนะ หก เสมอ ศูนย์ และก็แพ้ไป หนึ่ง นัดสำหรับลิเวอร์พูลส่วนทางเชลซีนะครับภายใต้การทำทีมของกุนซือใหม่อย่างเอนโซมาเรสกาก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเหมือนกันสำหรับ เจ็ด นัดแรกในฤดูกาลนี้ คือการชนะมา สี่เกมเสมอ สอง เกม และแพ้ หนึ่ง เกม ตอนนี้หลังเป็นลำดับที่ สี่ มีอยู่ สิบสี่ คะแนน ก็ต้องบอกว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้นะครับทั้งเชลซี ทั้งลิเวอร์พูลได้กุนซือใหม่ในฤดูกาลนี้อย่างลิเวอร์พูลก็ได้อาร์เนอร์สล็อตนะครับมาทำทีมแทนเจเกนคอปส่วนทางเชลซีก็ได้เอนโซมาเรสกามากุมบังเหงียนคุมทีมต่อกับโปเชติโน่นะครับก็ต้องบอกว่าผลงานการออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ค่อนข้างที่จะดีทั้งสองอ่าทั้งสองทีมเลยก็ว่าได้ มาดู head to head ที่เจอเจอกันหน่อยนะครับห้าเกมหลังสุดที่เชลซีเจอเจอกับลิเวอร์พูลก็ต้องบอกว่าไม่ชนะลิเวอร์พูลได้เลยนะครับห้าเกมหลังสุดที่เจอเจอกันออกเสมอบ้างหรือแพ้ลิเวอร์พูลบ้างนะครับนัดล่าสุดที่เจอเจอกันก็เป็นทางลิเวอร์พูลที่บุกมาเบียดชนะเชลซีถึงถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์หนึ่งประตูต่อศูนย์และตอนนี้ก็ต้องบอกว่าขับเคี่ยวดุเดือดเผ็ดมันด้วยรูปแบบการเล่นแผนการทำทีม บวกกับ สิบเอ็ด ตัวจริงในการที่จะจัดลงของอาร์เนอร์สล็อตกับเอนโซมาเรสกามาดูกันหน่อยว่าด้วยรูปแบบการเล่นนะครับภายใต้การทำทีมของอาร์เนอร์สล็อตหลังจากที่มาคุมทีมต่อจากเจเกนคอปมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างนะครับสำหรับข้อดี ของอาร์เนอร์สล็อตก็เป็นบอลจังหวะเดียวนะครับขึ้นเกมแบบของเจเกนคอปเลยแต่ว่าจะมีเกมที่ช้ากว่าทางเจเกนคอปมากๆเพราะว่าเป็นเกมที่รัดกุมมากกว่าเดิมนะครับเสียประตูยากกว่าเดิมแล้วสิบเอ็ดตัวจริงจะมีตัวคู่อาจจะมีคนไหนกันบ้างเดี๋ยวเบนซ์จะมาบอกกันนะครับส่วนทางเชลซีนะครับภายใต้การทำทีมของเอนโซมาเลสกานะครับด้วยสถานการณ์ณปัจจุบันนะครับก็ต้องบอกว่าด้วยรูปแบบการเล่นนะครับด้วยการจัดสิบเอ็ดตัวจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลถ้วยไม่ว่าจะเป็นบอลลีกค่อนข้างที่จะแน่นอนอยู่แล้วว่าสิบเอ็ดตัวจริงบอลลีกคือคนไหนบ้างสิบเอ็ดตัวจริงบอลถ้วยคือคนไหนบ้างนะครับอ่ะมามองกันดีกว่าด้วยสิบเอ็ดตัวจริงที่เบนซ์คาดการว่าจะลงสนามในแมตช์นี้ขอพูดทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลกันก่อนนะครับผู้รักษาประตูวันนี้ถ้าเอดิซอนเบเกอร์นะครับฟิตกลับมาก็คงจะใช้เป็นทางเอดิซอนเบเกอร์หรือถ้าเอดิซอนเบเกอร์ไม่ฟิตก็คงคงจะใช้เป็นเคเลเฮอร์นะครับผมสำหรับผู้รักษาประตูของฝั่งลิเวอร์พูลส่วนนะครับสี่กองหลังวันนี้จะประกอบไปด้วยแบ็กซ้ายโรเบอร์สันคู่เซนเตอร์นะครับจะใช้เป็นทางเวกิลฟานไดจับคู่กับทางโกนาเต้ส่วนทางแบ็กขวาก็เป็นทางเทนอเล็กซานเดอร์อานูที่มีความมั่นอกมั่นใจในการที่ไปรับใช้ทีมชาติอังกฤษมาแล้วก็ทำประตูได้ด้วยในการที่ฟรีคิกนะครับส่วนคู่กลางวันนี้ตัวคุมจังหวะเกมในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ของอาเนอร์สล็อตนะครับจะใช้เป็นทางแม็กอลิเตอร์จับคู่กับกาเฟนแบกที่ผลงานค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากในเจ็ดนัดแรกฤดูกาลนี้ขยับขึ้นมานะครับเป็นสามตัวลุกที่โอ้โหมีความเร็วจัดจ้านและก็เป็นสามตัวลุกที่อาร์เนอร์สล็อตใช้บ่อยๆมากปีกซ้ายจะเป็นทางหลุยส์ดีอาร์ตปีกขวาจะเป็นทางมูฮัมเหม็ดซาร่าและกองกลางตัวลุกวันนี้น่าจะเป็นทางโซบอสไลน์ส่วนนะครับกองหน้าตัวเป้าวันนี้ลิเวอร์พูลจะใช้เป็นเดียโก้โชตาในการที่เล่น false nine ได้นะครับโยกไปเล่นซ้ายได้โยกไปเล่นขวาได้หรือนะครับเดินต่ำลงมาเพื่อที่จะรับบอลและก็จ่ายให้ทั้งซ้ายและขวานี่เป็นสิบเอ็ดตัวจริงของฝั่งลิเวอร์พูลนะครับส่วนทางทีมรักทีมชอบเบอร์หนึ่งในดวงใจเบนเทบอลนะครับคาดการสิบเอ็ดตัวจริงคงจะเดากันไม่ยากเพราะว่าเอนโซมาเลสกาน่าจะใช้สิบเอ็ดตัวจริงนี้แน่ๆเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับในระบบเดิมเลยคือ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับวันนี้ผู้รักษาประตูคงหนีไม่พ้นเบอร์หนึ่งของเชลซีณปัจจุบันอย่างโรเบิร์ตซานเชส กองหลังสี่ตัวจะประกอบไปด้วยนะครับแบ็กซ้ายมาร์คคูคูเรยาคู่เซนเตอร์สองคนนะครับวันนี้จะใช้เป็นทางรีไวโควิลจับคู่กับโฟฟาน่าที่ไปรับใช้ทีมชาติมาทั้งสองคนเลยไม่ว่าจะเป็นโควิลที่ไปรับใช้ทีมชาติอังกฤษมาส่วนโฟฟาน่าก็ไปรับใช้ทีมชาติฝรั่งเศสมานะครับส่วนทางแบ็คขวาก็ยังจะเป็นคนเดิมอย่างมาโลกุสโตนะครับเพราะว่าลีเจมตอนนี้ก็ยังมีอาการบาดเจ็บและก็น่าจะไม่มีชื่อด้วยขยับขึ้นมาเป็นสองกองกลางที่คุมจังหวะเกมนะครับก็จะเป็นทางเอนโซ เฟร์นันเดสจับคู่กับมอยเซสไกเซโดขยับขึ้นมาเป็น สาม ตัวรุกนะครับผมปีกซ้ายก็จะเป็นเจดอนซานโชเหมือนเดิม ปีกขวาก็จะเป็นโนนี่มาดูเอเก้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เป็นกองกลางตัวรุกตัวคุมจังหวะเกมก็จะเป็นโคพาเมอร์หนึ่งใน คนที่แฟนเชลซีรักและปลื้มสุดๆณเวลานี้ แล้วกองหน้าตัวเป้านะครับคงหนีไม่พ้นนะครับเทพอย่างนิโคลัสแจ็กสันแน่ๆนี่คือคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับของเบนเทพบอลที่จะลงสนามนะครับทั้งลิเวอร์พูลและก็เชลซีด้วยรูปแบบการเล่นนะครับคล้ายคลึงกันมากกับแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับขึ้นเกมบนด้านข้างทั้งปีกซ้ายและปีกขวาเลยนะครับวันนี้เบนซ์มองว่าจะเป็นเกมที่มัน แต่ลึกๆข้างในแฟนเชลซีแบบเบนซ์เบนซ์ก็ยังมองว่ามาเยือนถิ่นแอนฟิลด์เป็นงานที่ยากกับสถิติ Head to Head ที่เจอเจอกันนะครับห้าเกมหลังสุดเชลซียังไม่ชนะลิเวอร์พูลได้เลย วันนี้นะครับลึกๆข้างในเลยก็อยากให้เก็บ สาม แต้มให้ได้ แต่หลังพักเบรกทีมชาติฟีฟ่าเดย์กลับมาแบบนี้ด้วยความเหนื่อยล้าของนักเตะมีทั้งสองฝั่งเลยทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็เชลซีหวังลึกๆอยากชนะ แต่ว่าเอาความเป็นจริงเลยเบนซ์มองว่าคู่นี้จะออกเสมอแล้วแบ่งแต้มกันไปไม่จบ หนึ่งหนึ่ง ก็ สองสอง ครับผมแต่ว่าเอาความในใจลึกๆเลย อยากเก็บ สาม แต้มให้ได้นะครับภาวนาเอนโซมาเลสกาภาวนาให้นักเตะเชลซีถ้าเก็บ สาม แต้มได้เป็นโบนัส แต่ถ้าเสมอได้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในแมตช์นี้ก็ว่ากันไปได้นะครับแต่ก็เอาใจเชียร์กันต่อไปเหมือนเดิมนะครับเพราะว่านี่ก็เพิ่งนัดที่ แปด เอง ก็นี่คือพรีวิวก่อนเกมนะครับชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกับเบนเทพบอลหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ